ห้ามันยังไม่อะไรนะ
มันยังไม่ได้พอแป๊บนึง ตูดมันยังไม่เด้ง
เอาแล้วไอ้แชทหลานกูเริ่มแรดแรดแต่เด็กต้องเสริมเหล็กที่ขาด้วย
โอ้โหแรงเกินใส่ส้นสูงก็ได้
นัด นัดดิดยับเลย
<laughs> แล้วมึงจะเข้าใจเองเว้ยลอย ถ้าเกิดว่าสมมติมันมี มีติ้งวัด มึงจะหามึงจะหามะลิในฝูงชนเป็นไปได้ยากมาก
จริง
ไม่ก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กไง
จริง
ใช่ถูกต้องพูดถูก
ว่าหนูเลยเตี้ย
อ้าว
อ้าว
ไม่มีใครเข้าข้างเลย
<laughs>
แล้วเห็นมีเต้นท่านี้อ่ะ
โอ้ยมันมีเอว
ฝันไปเถอะ
มันมีเอวหรือเปล่าเหอะช่วงสั้นขนาดนั้น
โอ้ย
<laughs>
ฮะ โอ้นานไป
อะไรห้องเล่นที่ไหนเนี่ย
พี่นับสามพี่นับสามกดเลยค่ะหนึ่งสองสาม
เพี้ยที่ท่ายไห่นี่
<laughs>
ท่ายไห่ท่ายไห่
วอยไม่มาเต้นด้วยกันอ่ะ
เย็ดเคกอย่าห้าหนึ่ง
เฮ้ย
แต่งตัวเหมือนหนอนไม้ไผ่เลย
ยาวมาเร็ว
อัศปิตราอัศปิตรา
อะไรอ่ะ
ฮัดไฮฮัดไฮ เฮ็ดไฮเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไฮเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ด เฮ็ดโซเฮ็ดหนอ มาเร็วร้อยร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเปิดเพลงอ่ะ
อย่าไอสัตว์
สี่ เร็วมันจะบินไง
เปิดเพลงเดี๋ยวบิน
ร้อยเจ็ดสิบสี่ท่าที่ร้อยเจ็ดสิบสี่แดนร้อยเจ็ดสิบสี่
น้ากลัวเพลงอ่ะ เธอเราจะเปิดเราจะเปิด เราจะเปิดนาโกอยู่
ตายตั้งแถว stop stop แน่ ยังยัง
เดี๋ยวต้องร้องเพลงด้วยนะ
อ้วนหยุด อ้วนอ่ะยัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะ นับสามคนเลยนะหนึ่งสองสาม
ไฮนีบอีปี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 เกือบตาย ไฮนีบอีปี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 เจ็บหลาย
อันนี้คือร้องหลบลิขสิทธิ์ไงมันเหมือนมากไม่ได้เดี๋ยวมันวินไงเข้าใจปะ
ให้ต้องให้เกลมาร้องอ่ะ เพลงไอ้ไห่อ่ะก็มีแต่ปูกามโตยายยาย มันลิขลิขสิทธิ์ว่าเพลงนั้นอ่ะ ยาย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 
เอาไปเต้นกับลุงไป
สวัสดีครับ
สวัสดีหลานรักเป็นไงบ้าง
โย่ โดเรื่อยๆมาเรียง
มาเรียงเรียงเหรอเราอยู่นู่นเป็นไงบ้าง
เป็น คนดีลุงแต่ว่ายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ยังไงก็ไม่เท่าที่บ้านนะหนูว่า
ยังไม่ค่อยชินใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ชินนะ
อืม
อยู่นู่นก็อย่าลืมให้แคลเซียมลุงพาโบแกกินด้วยนะรู้ไหม
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แก โอ้โหไขข้อแกไปหมดแล้ว
<laughs> ท่าอะไรอ่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่อยู่นะเต้นด้วยกันมารีมาเร็ว
<laughs> มารีขอเป็นเป็นคนถ่ายดีกว่า
อย่าให้มันเต้นอย่าให้มันเต้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องไต่แล้วน้องโตเต้นตรงเองด้วยน่ะ
<laughs>
มึงมึงรู้จักไอดอลวอลซิตี้น้อยไปแล้ว
เยอะ
สุดยอด
อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงใกล้ใกล้ละใกล้พร้อมละ
พร้อมเลยอ่ะนี่ท่าพร้อมเลยอ่ะ
โอเค อุ้ยเมื่อกี้พร้อมแล้วเผื่อปล่อย
<laughs> เป็นไง
เฮ้ยสุดยอด
ความสามารถสูง
<laughs>
ของจริง
แต่นี้จิมันผันดาวเป็นดาว TikTok แล้วเหรอ ผันจากไอ้มีเป็นดาว TikTok แล้วเหรอ มีแต่คนมาฟ้องเนี่ย
งานไม่ทำไอ้เฮียเนี่ยอยู่แต่ไอ้จุน
เรานับใหม่เลยไหมพร้อมอยู่นะเอาปะ หลานสงสารหลาน
อ่า
ไม่มึงเชื่อกูเหอะ
เอา
หนูทรายอยู่หนูท
มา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 เร็วเร็ว
หลานหลาน
รายฮา
เร็วเร็ว
หลานมันมีความ
ร์ปอยู่
มา
สามารถพอ
ให้มันพร้อมเลยอ่ะ ลุงลุงหยุดก่อน
เออเออสเนเปปังจิกปิงลูกปิกาเกิดเอ็ดอาโกกาดบากาเดดเฮิร์ดเฮิร์ด
เอาท่าอื่นมาละ
ชี้จับกระดอเออชี้จับกระดอ หนึ่งเจ็ดเลยนะหนึ่งเจ็ดสี่เหรอ
หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด
โอเคเอาไป
อ่ะ นับสามนะหนึ่งสองสาม
ก้อนก้อนตกแมปใช่ไหม
เลิศ
อ่ะลองเพลงดินะ
แบบหนึ่งนะพี่
เอาเอาเอาเพลงเอาเพลงแบบบินแน่นอนนะวะ กูชอบเพลงแบบที่เขาร้องมากเลย
เอาเดี๋ยว
นาฬิกา ยืมเพื่อนมา
อุ้ย
มึงเคยฟังปะของโยชิสามร้อยอะรู้จักปะ
อันนี้เปิดเลยปะ
โยชิสามร้อยอะนะ
ใช่
พี่ปะครับ
อันนี้กูไม่แน่ใจว่ะ
ครับ
เปลี่ยนเขาเขาเขาเปลี่ยนนามสกุลเนาะครับ
เกียรติสกุล
ที่ของเสียไม่ได้ครับพี่
อ๋อ มึงนี่นี่มึงเคยฟังเพลงนี้ป่ะนารูโตะเขาไม่ชอบกินคุกกี้เคยฟังป่ะ อ้าวไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งไม่มี
หนูเคย
ไม่ เออ สนุกจะตายโยชิสามร้อยอ่ะรู้จักป่ะ
เพลงโคตรเสียงบินเลยอ่ะ
ถูก เฮ้ยมันลิดูไปดูมาก็เซ็กซี่เหมือนกันนะเนี่ย เซ็กซี่แบบตอม่อ
อ้าว
น่าจะมีแบบนางงาม
เอาอีกแล้วเล่นหนูอีกแล้ว
คือทำแบบประกวดนางงามแบบ หนึ่งหกศูนย์ติดลบอะไรอย่างเงี้ย
อยู่นะ
ไอ้เหี้ยอยู่นะอยู่นะอายุเท่าไหร่เองไอ้เหี้ยแม่งอย่างสูงเลย <laughs> โทษทีพูดลอย
ก็ให้ลูกไปหมดแล้วไง
หนูก็ไม่รู้
ให้ล่วงหน้า
ทำไมมีข้อต่อสั้นจังอ่ะ
ๆโย
อ้าว
อ้าวอ้าว เล่นกันเองแล้วอ่ะ
แม่ลูกจริงไม่ดี
แม่งใส่กันยับกูบอกเลย ช่วงข้อต่อตึงหนืด
หนูแทงลูกผิดไหมนะ
ฮะเอ้ยไม่ได้ดิ พ่อแม่ค้าลูกเป็นบาปนะ
จริง
อ๋อแล้วลูกด่าแม่
ถูก เนี่ยดูดิ เราอ่ะไม่สอนมันอ่ะมะลิมันนอนทีกี่โมงดู แล้ววันๆแดกกาแฟกี่แก้วลองดูดิทำไมเราไม่สอนมัน
กี่โมง โอ้ย
กาแฟมันอร่อยอ่ะ
เด็ก
กาแฟไม่เท่าไหร่บางวันได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแก้ว
เออ
ไม่
ชนโต๊ะ
เคนจิ
ไม่ใช่หนูกินจะข้าวต้
ไม่ เคนจิ
ม
เมาเละ
ข้าวต้มบ้าอะไรละเมามาเลย
ทางนี้หน่อยครับ
ไม่ใช่ หนูไม่ใช่ขี้เมา
อยู่นะผัดขี้เมา
หยำเป
หนูไม่ขี้เมา
เฮ้ยช่วงนี้อย่าเพิ่งแดกหมูนะหมูมันโรคเยอะเข้าใจไหมแดกหันไปแดกกุ้งแทน
โอเค
แล้วก็แดกเนื้อ
อุ้ยอยากกินเลยอะ
โอ้ แม่งไอสัตว์แป๊บนึง กูพิมพ์ถามก่อนว่าไหน
ชื่ออะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
หนูเสียใจคอปเปอร์อะ
พยายามจังวะ
พยายามแล้วมันพยายามนึก
อะไรวะ
เอาแล้วไอสัตว์ไปหมดแล้วอยู่กับญี่ปุ่นไปหมดแล้วไอสัตว์ นะแข็งไม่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 
จำไม่ได้อ่ะไอชาบูอ่ะอะไรนะ
ทำไมต้องมาแล้วเหมือนลิงว่ะฮะ
ชาบูอะไรวะ
โมโม่
ไม่ใช่ลูกมันเป็นแบบ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ว่า โอ้ยมีจำชื่อร้านไม่ได้อ่ะ
อากิโยชิ
ไอ ไม่ใช่ไม่ใช่นะไอที่มันอยู่ในซอยอะไรวะ แถวแถว แถวแถวทองหล่อ
จำไม่ได้สักอย่าง
แถวทองหล่อ
ไอที่มันเป็นร้านร้านลับอะไอที่มันเป็นร้านที่เป็นเหมือนเป็นบ้านแล้วมันแบบว่ามีเนื้อแบบ
เยอะเยอะเลย
ราคาไม่เท่ากันอะ
เยอะมีเยอะเลยพวกแบบ
แบบว่าแต่ละวันเวลาเว้นเอ้ยราราคาเนื้อขึ้นอยู่กับว่าเนื้อที่เขาได้มามันชื่ออะไรวะ โอ้
มีนึกอย่างนี้มีมี
ช่างมันไม่นึกละ
เออ
จะพาหนูไปกินใช่ไหม
หนูไม่ต้องพูดมีจอง คอปเปอร์ให้หนูแต่หนูเทมีขึ้นเครื่องบินอะ
มีไม่บอกวันน่ะ
ก็หนูเราคุยกันแล้ว
เอ้ยแต่คอป คอปเปอร์มันลดคุณภาพลงนี่
ไม่รู้นะล่าสุดยังอร่อยอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าหลังๆมันเป็นไง
หลังมันน่าจะถ้าเกิดว่าไม่อาบน้ำก็จะขึ้นสิว
บางทีอาบน้ำก็ขึ้นสิวได้เหมือนกัน
กลัวไม่น่าใช่แล้วน่าจะเป็นซักผ้าผ้าปูที่นอน เอออยู่นะแม่เองสกปรกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นเห็นคนอื่นเป็นไงบางคนไง
เฮ้ย
วายวายมาลิเป็นสิวที่หลังวาย
แต่ แต่แต่ถามว่าเคยเป็นไหมเคยอยู่เหมือนกันแต่นานละ
อยู่นะดูสิอยู่นะดูสิ
เฮ้ย
หืย
เฮ้ย
หืย
มันแพ้เขาเรียกว่าอะไรแพ้ไอ้แปรงขัดหลังอะ สิวขึ้น
ก็มึงรู้ว่าแพ้มึงจะใช้ทำไมล่ะใช่ไหมล่ะยูนะ
กุ๊ก ใช้ครั้งแรกแล้วมันเป็นไงแล้วก็ไม่ใช้อีกเลยอ่ะ
อืม
ยูนะ ลุงว่านะแม่เองอะไม่อาบน้ำเว้ย
อ้าวดีแต่เอาวันละครั้งนะ
หนูว่าจริง
อาบไปละ
นะไม่ใช่
ยูนะ
อาบวันละรอบ
สองวันครั้งเหรอ
อุ๊ย
ไม่วันละรอบไม่ได้ไม่ได้สองวันไม่ได้ลูกนอนไม่หลับ
ใช่เหรอ
มีมีต้องอาบก่อนนอนแต่ตื่นอ่ะไม่อาบ
หัวมันแผลบ
โอ้โห โอ้โหไม่น่าตื่นมาเสร็จปุ๊บทำงานเลยใช่ไหม
ใช่
อี
ๆถ้าหนูขี่คอมีตัวมีจะย่อลงกว่าเดิมไหมอ่ะ
มีขี่คอหนูแล้วกัน
เฮ้ยได้อยู่นะ
เดี๋ยวมีจะเอาเข่าเนี่ยปิดปากหนูด้วย
ลุง
มึงโดนซ้อมแน่ยูนะมึงโดนซ้อมแน่มึงซ้อมมึงแน่
อะไรวะเนี่ย
มีซ้อมหนูไม่ได้มีจะจะให้มาริโมะอะซ้อมหนู
โอ้โหกูบอกเลยนะมันเตะทีม้ามขาดเลยนะล่างฉีกเลยนะ
หนูกลัว
อยู่นะมึงอยู่นะมึงขอโทษ มีมึงเดี๋ยวนี้
หนูขอโทษ หนูขอโทษ
ทำมารีโมทเตะทีนึงนี่คือแบบตัวขาดสองท่อนเลยนะกูบอกเลยนะ
หนูว่าตาย
ไอ้เหี้ย เหี้ยนึกแล้วแป้งขาด แต่ยูนะ เองรู้ไหมว่าเองต้องนอนเยอะๆนะเพราะว่า
ครับ
โครงหน้าเองอะมาแบบมาดีมากเลยเว้ยถ้าเกิดว่าเองสูงกว่านี้ได้นะ โอ้โห โตขึ้นไปอะ เฟี้ยวเลย หนุ่มติดเต็มจริงเองต้องนอนพักเยอะๆเพราะถ้าเกิดว่าเองตัวแค่เนี้ยมันมีปัญหา
จริงเหรอ กาแฟวันละเจ็ดแก้ว
เหลือเชื่อแม่งจริงพูดหูซ้ายทะลุหูขวา
ระวังฟันเหลืองนะลูก ฟันเหลืองนะลูก
ฟันเหลืองไม่ใช่ปัญหา
กาแฟเยอะ อ๋อเหรอ
ใช้ใช้สปาร์เกิลได้สปาร์เกิลสีนี่ สีส้ม
ก็
ดีเหรอ
ดีมันลดค่าฝัดพวกแบบกาแฟชาโดยเฉพาะ
จริงเหรอ
ใช่
search เลยแป๊บนึงดูเลย
แสดงว่าหนูฟันเหลืองเหรอลูก
นิดนึง <laughs> นิดนึง
หนูฟันเหลืองที่หนูไม่ได้กินกาแฟนะคะดูแดกขี้ค่ะ
ลุง คนเรามันก็มีบ้าง
ใช่บางทีไม่มีอะไรกินช่วงนี้หมูแพงแดกขี้แม่งเลยเหี้ย ไอ้ก่อย่าทำอะไรอ่ะ แม่งไอ้เหี้ย รอบนี้ปิดนานป่ะไอ้ลอย ลอย ไอ้ลอย โอ้ยนายกส้นตีน เขาเรียกก็ไม่ลงหัวงานก็ไม่ทำ มาริโม สวัสดีนารินรัตน์ครับ
<laughs>
โดนมัดแขนแต่อยากจะเต้นมาก
อยู่นะลองไหมลูกเอาแบบนี้ไหม
อะไรเหรอ
แป๊บหนึ่ง
ไม่แข็งทำไมครับเธอ
ๆเฮ้ยมันทำมันมันปลดแขนตัวเองได้แล้วเหรอ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ไม่แข็งทำไมครับ
เปรียวปะ
อะไรวะเนี่ย ตอนนั้นถ้ามันยังไม่เด้าพอ
ฮะ ถ้ามันจะไม่อะไรนะ
มันยังไม่เด้าพอแป๊บนึง ตูดมันยังไม่เด้ง
เอาแล้วไอ้สัตว์หลานกูเริ่มแรดแรดแต่เด็ก สวัสดีครับเธอสวัสดีครับคนดาวสิบดวงครับทิปปี้
สู้ไม่ได้ด้วยทีเนี้ย
โอ้ยจีซูจีซูย่า
ไว้โดนขโมยจูบ
ฮะ
จีซูไง
no ไม่แต่จีซูนี่คือเป็นโครงหน้าในฝันเลยนะแบบ
ใช่บอกหมอคะขอแบบนี้
หืมอย่าดีกว่า
ทำไม่ได้หรอก
อย่าดีกว่าถึงถึงประมาณว่าต้องแบบ ต้องเสริมเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องเสริมเหล็กที่ขาด้วย
โอ้โหแรงเกินใส่ส้นสูงก็ได้
นาน นานดิ้นยับเลยนะจริง
<laughs> แล้วมึงจะเข้าใจเองเว้ยลอย ถ้าเกิดว่าสมมติมันมี meeting วัด มึงจะหามึงจะหามะลิในฝูงชนเป็นไปได้ยากมาก
จริง
ไม่ก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กไง
จริง
ใช่ถูกต้องพูดถูก
ว่าหนูเล็กเตี้ย
อ้าว
อ้าว
ไม่มีใครเข้าข้างเลย
<laughs>
อุ้ยขอโทษนะ
แม่งโลกนี้มันแปลกๆเนาะ สภาไม่สมประกอบสักคนหนึ่ง แล้วก็มีคนมีอีแก่คนหนึ่งมาโกงอายุด้วย
โอ้ยหนูจะตาย
อะไรอ่ะ
หนูจะตาย
มะลิมึงรู้ว่ามีคนมาโกงอายุกูด้วย
ใส่ใส่
ยังไงอะนะ
ใส่
อายุเท่ากูเว้ย
ยา ไป ทุบตูด
จริงเหรอ
ใช่ก็ป้าไอ้วางไง
ใช่
อ๋ออุ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่อายุของพวกเนี้ย
ใช่
แก่แต่แซ่บก็เยอะแยะใช่ถูก
ชีโบท็อก
อะไรจะถามแล้วว่า
ฟิลเลอร์กับโบท็อกต้องแน่น
ถูก
เออกูเพิ่งไปฟิลเลอร์มาด้วย
แน่นนะแน่นปักเลยปะ
ยังยังมันต้องรอก่อน
อ๋อ
น่าจะอีกสักเดือนเดือนกว่าๆแล้วก็เดี๋ยวก็ไปนี่
แต่ฟิลเลอร์มันแน่นเลยไม่ใช่เหรอถ้ากินน้ำไม่เยอะอะ
มันกินน้ำเยอะไม่คือมึงเข้าใจป่ะว่าบางคนอ่ะ มันต้องรอเข้ารูปเซ็ตตัวเข้าใจป่ะ
อ๋อตอนแรกก็จะหนาๆเต็ม
แล้วค่อยไปเติม
ดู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 นะดิ
ใช่ไหม
เอวอย่างผิวเลย
แล้วพี่ล็อกมือผมไม่ดิเจ๊โบ
ใกล้กันดูดิเห็นไหม
จีซูไงจีซูแบ็คพิงค์อ่ะ
สเต็ป
ทุเรศมากเลยลูก
ในคลิป ไม่ต้องใช้มือไง
มี
เจ๊โบนะ
มีเจอฮานะยัง
ยังไม่เจอเลยอยู่เนี่ยเหรอ
ฮานะบอก พี่สมิธบอกฮานะย้ายกลับมาอยู่นี่แล้วก็อยู่จริงๆด้วย
ไม่เห็นจะติดต่อมีมาเลย
มันเฮิร์ตมันอกหักอยู่แล้วมันบอกพี่สมิธกับหนูว่าอย่าบอกใครนะว่ามันมา
เอาอีกแล้ว อกหักรอบที่เท่าไหร่
อกหัก ก็หนูกินเป็นดีกีแล้วยังเป็นดีกีอีกอะ
รอบที่เท่าไหร่
ไอคนที่ไอคนที่เล่น
ที่กี่อีกแล้วเหรอ
ซ้อมมาลีสวัสดีครับ
กันข้างในอ่ะมันอกหักเป็นประจำเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าเล่นข้างในแล้วลากมาข้างนอกอ่ะอกหักยากบอกเลย
ทุกคนเลย
อุ้ย
หนูถามว่า
ทำไมอ่ะ
คน คนที่หนึ่งเดือนที่แล้วหรือคนใน TikTok หรือคนใน
ไม่เลิกงานดีครับสวัสดีครับชัดชมพู
นิตยสารหรือคนใน
ชัดชมพู
เอ็ม บี
สวัสดีนัฐการครับ
ปวดหัวมากถามทีไม่รู้ว่าใคร
ดูอย่างแคนดี้อย่างนี้ดิ
ฮะ
ตัวนี้ยังเอาจมูกหมามาใส่อยู่เลย
บ๊ายบาย
ไม่น่ารักกว่านะ
ไม่อ่ะ
โห
เดี๋ยวหนูเข้ามาใช่ไหม เดี๋ยวหนูจะเข้ามาแล้วใช่ไหม โอเค เจอกันค่ะ
ดูดิอ่อยใหญ่เลยดูดิ
ไม่ไม่ไม่
ดูดิมันอ่อยใหญ่เลยอ่ะ
ไม่
อ่อยไม่หยุดอ่อยไม่หยุด เราไปอยู่ไอ้วุฒิอะดีแล้ว แค่นี้พี่ก็ไม่พี่ก็รับไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห
ค่ะ
อยู่กับพี่วูดดี้กันทุกวันอะดีนะ
บ๊ายบาย แล้วเห็นมีเต้นท่านี้อ่ะ
โอ้ยมันมีเอว
ฝันไปเถอะ
มันมีเอวหรือเปล่าเหอะช่วงสั้นขนาดนั้น
โอ้ย
<laughs>
มีมีแต่สั้นๆไงนะ
ถามก่อนว่าเอวมันเกินสองนิ้วหรือเปล่า
มีทำเพื่อนหนูหน่อย
แรงเกิน
มีทำเพื่อนหนูหน่อย เอ้ยผิดท่า
อะไรวะเนี่ย
นะไม่เก็บรถผมหายไปไหนก็ไม่รู้อะ มีใครเห็นรถกูบ้างไหมวะ
แป๊บนึงหนูหาท่าก่อน
รถกูหายไปไหนวะ
นี่ไงจอดอยู่ตรงนี้นะ
นี่อยู่ข้างรถ
เอ้าเฮียเก็บรถก่อน
สีชมพูครับ
เฮียพาว เฮ้ย
ท่านี้ท่านี้มีท่านี้
ดับนานไหมอะรอบเนี้ย
ท่านี้
โอ้โหแม่งจอดบังรถกูด้วยเกือบแล้วเกือบพาวอีกแล้ว
แบบขอเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ป่ะอันนี้อันนี้พอรู้ป่ะ แบบจะปิดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
อุ้ยเก็บรถแป๊บหนึ่งต้องเก็บปะต้องเก็บใช่ไหม
เก็บสิ
น่ารักจัง
รู้ตัว
เยอะ
เออน่ามีเอาเอาคันนี้ไปแข่ง
มันบั๊กอ่ะมันมีสองคัน
เทสลาบังมิดวันนี้พันสีตาครับ
อ๋อนี่ถ้าแบบไก่ย่าง
คิดถึงแต่ I have ครับ ถูกต้องครับ รัก I have ซี พี ยู ครับ ควรเตรียม budget เท่าไหร่ครับพี่
ดาว ดาว
ลงแล้ว
budget เท่าไหร่โอ้มาแล้วแต่เลยครับผม
ดาว
ไปนะคะฝากคนดูไว้ที่ห้องช่องเกจิกับช่องน้องลอยเลย <laughs> ไม่ ก็เนี่ยก็ชอบเรียกฉันแก่อีแก่เห็นไหมคนแก่แรงมันไม่ดีไง
แล้วแล้วแต่เลยครับว่าเราจะ เราจะไปแบบถ้าเกิดว่าผมเป็นผมตัวผมเองอ่ะผมไปน่าจะเป็นประมาณสักคนละสี่ห้าแสนอะ
หนู
ไม่รวมตั๋ว
นานไหมอะ
ไปไปไปเดี๋ยวฝากไปห้องช่องเกจิฝากไข่ไว้ อะไรอยู่ทำอะไรเรา
น้าซื้อไข่ปิ้งไหม
อะไรนะ
ไม่ลอยไม่ลอยเทรดวัน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เตะกัน
ขายไข่ปิ้งไง ซื้อไหม
มึงขายอยู่เหรอ
ใช่
พี่ชอบกินไข่เนี่ยไข่ทรงเครื่องมีปะ
พี่คะซื้อไข่ปิ้งไหมคะ
ไม่เอาครับ
โห ครับจะอร่อยซื้อไหมไข่ปิ้งอ่ะ
ไม่เอาพี่มีไข่อยู่แล้ววะดิ
ของแต่ละคนไม่เท่ากันด้วย
ที่หนูมีเรื่องจะเล่าไม่รู้เล่าทันไหม
เอาไว้ลอยโดนด้วย
ไอ้ขวานมาดิ
ด้วยด้วย
ทั้งบาปต่อไหมยังครับน้ำมีสาวโอซีแบ่งไม่มีเลยครับผมก็พูดไปงั้นแหละผมจะไปมีได้ไง